สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับรถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนรักประหยัดและคุ้มค่า นี่เลยครับ Nissan Almera Sportech สองพันยี่สิบสอง ครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ารถรุ่นนี้มีอะไรดีบ้าง และเหมาะกับใครที่สุดนะครับ ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ Nissan Almera รุ่นนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ V-Motion และไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ สวยหรูเลย โอ้โห และมาที่กระจกข้างนะครับ มีดีไซน์เล็กกระทัดรัด และสีที่ตัดกับตัวรถ มีกล้องอยู่ด้านล่าง สามร้อยหกสิบ องศา สามารถกดปิดได้อัตโนมัติ และสามารถกดล็อกรถเพื่อพับเก็บได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ และล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วที่ดูพอดีตัว ใครที่ชอบรถดูเรียบหรู แต่แฝงความสปอร์ตเล็กๆ น่าถูกใจนะครับ พร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ที่โดดเด่นและทันสมัย บาดใจสายวัยรุ่นทุกคน
จากนี้นะครับเรามาดูภายในตัวรถกันเลยนะครับ นี่นะครับข้างในมีดีไซน์ที่เรียบหรูเบาะนั่งสบาย และพวงมาลัยคันนี้นะครับจับแน่นติดมือเหนียวหนึบไม่มีหลุดเหมือนติดกาวเลยครับแล้วก็มีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับและนี่คือฟังก์ชันนะครับของพวงมาลัยมีเพิ่มเสียงลดเสียงเพลงนะครับอันนี้เป็นแตรรถนะครับปีดส่วนนี้เป็นระบบที่สามารถใช้คุยกับ Siri ได้นะครับ อันนี้ที่ปัดน้ำฝนนะครับไว้ปัดเวลา ฝนตกและไมค์หน้ารถนะครับเป็นไมค์แบบ ดิจิตอลนะครับ เท่สวยบาดใจแน่นอนดูง่ายไม่ลายตา อันนี้เรามาดูฟังก์ชันสำหรับตัวรถนี้กันนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของตัวรถนะครับระบบ แอล อี ดี มาดูฟังก์ชันกันนะครับ นี่คือฟังก์ชันคาเมล่าของตัวรถเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับช่วยในการจอดรถได้ง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่อันนี้เป็นโหมดกลางวันกลางคืนนะครับ ของตัวหน้าจอแล้วก็ตั้งค่า นี่ครับสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth และสามารถเปิดเพลงฟังได้เวลาขับรถชิวๆ อันนี้นะครับ เป็น เกียร์ออโต้นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ในการที่อยากขับรถยนต์และกลัวว่าจะขับยากนะครับขับง่ายมากเลยครับเกียร์ออโต้ ส่วนเบาะนะครับ หนังแน่น นั่งสบาย สามารถปรับนอนได้ มาดูข้างหลังของรถคันนี้กันนะครับ พื้นที่กว้างเหมาะสำหรับนั่งสองสามคนได้ หรือจะนั่งคนเดียวนอนกินที่ไปเลย โอ้ย เรามาดูกันที่ท้ายรถนะครับ โอ้ กว้างมากเลยนะครับเนี่ย ใส่คนได้เป็นตัวเลย
และในส่วนของระบบความปลอดภัยก็จะครบเครื่อง อย่างระบบการแจ้งเตือนฉุกเฉิน แล้วก็ระบบเมื่ออยู่ในมุมอับสายตา โดยรวมสิ่งเหล่านี้จะทำให้การขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Nissan Almera เป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้งานง่ายและคุ้มค่า ตอบโจทย์สำหรับคนมือใหม่ และเอื้อมถึงราคาจะอยู่ที่ หก หลักสำหรับใครที่อยากมีรถคันใหม่ แนะนำให้มาลองกันนะครับ มุมอับสายตาก็จะอยู่ในไม่เอาไม่เอา และระบบเมื่อเอ่อ
ที่ไปเลย โอ้ย ตัดออก แล้วพวงมาลัยนะครับ คันนี้พวงมาลัยแน่นมาก จับหนิดมือ เอ้ย พวงมาลัยนะครับ คันนี้จับแน่นไม่มีหลุดมือ เหมือนติดกาวเลย
มันติดกาวเลยเหรอ
นะครับ มีดีไซน์ที่ เอ้ย มึงขำหาแม่
วันนี้ เอ้ย อะไรวะ พูดอะไรวะลืม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา <laughs> อะไรโชค